สวัสดีค่ะ เจอกันกับครัวไทยอีสานอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำหมูปิ้งนะคะเหมือนข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ เคยเห็นไหมคะที่ตามตลาดนะคะ เขาขายเสียบไม้ละห้าบาท แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ ก็คือตัวนี้ละค่ะ ก็คือคอหมูนะคะ อันนี้เอามาคอหมูนะคะ ครึ่งกิโลนะคะ ห้าร้อยกรัมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาหั่นนะคะ หั่นออก อันนี้เราไม่ต้องเสียบไม้นะคะ เพราะว่าเราทำกินเองนะคะ หั่นบางๆนะคะ เนี่ยก็จะออกแบบนี้นะคะ ออกมาแบบนี้เลย ค่ะ โดยส่วนตัวนะคะจะใช้ สันหมูนะคะ ตรงตรงที่คอนะคะ ก็คือสันคอหมูนั่นเองนะคะ จะติดมันด้วยนะคะ จะอร่อยนะคะ เวลาเราย่างนะคะ ย่างใส่กระทะหรือปิ้งในเตานะคะ โอเค ทีนี้เราก็จะมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือเนื้อสันคอหมูนะคะ ครึ่งกิโลนะคะ ส่วนผสมนะคะก็คือกระเทียมนะคะสามกลีบ แล้วก็รากผักชีสักสามนะคะ แต่สูตรของเรานะคะ วันนี้ไม่ใส่รากผักชีนะคะ แล้วก็จะใส่ผงกระเทียมแทนนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงกระเทียม หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าเวลาย่างนะคะ จะไม่เห็นชิ้นของกระเทียมนะคะ ก็จะหอมๆนิดหน่อยนะคะ อ่าประมาณนี้นะคะ โอเคหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เกลือประมาณนี้นะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ สูตรนี้จะอร่อยกลมกล่อมพอดีนะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะ พริกไทยตามใจชอบนะคะ ส่วนตัวก็จะใช้พริกไทยสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ พริกไทยดำนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ถ้าใครจะโขลกเองยิ่งหอมอร่อยนะคะ เพิ่มพริกไทยดำเป็นนิดนิดหน่อยนะคะ จะได้หอมๆนะคะ อันนี้ไม่จำกัดนะคะ อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็กะทินะคะสาม ช้อนโต๊ะกะทินะคะกะทิ สามช้อนโต๊ะไม่ได้เสียค่าสนานะคะ อันนี้ให้ความชุ่มฉ่ำกับเนื้อของเรานะคะ หนึ่ง สอง สามช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเปล่าสามช้อนโต๊ะนะคะ สูตรนี้ของจะเยอะหน่อยแต่แบบง่ายๆนะคะ น้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง สามนะคะ ซีอิ๊วหวานนะคะซีอิ๊วหวาน อ่าสามช้อนโต๊ะค่ะ ครัวของเราจะใช้อ่านะคะซีอิ๊วหวานดำนะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะ เนื้อก็จะออกมาคล้ำๆน่าทานนะคะ สาม ค่ะซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะสามช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ โอเค น้ำมันหอยนะคะสามช้อนโต๊ะค่ะ หนึ่ง สอง ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ สามช้อนโต๊ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำมันพืชนะคะ ให้เนื้อของเรานุ่มนะคะ เพิ่มความนุ่มความชุ่มฉ่ำนะคะสามช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ สอง สาม โอเค เสร็จแล้วน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บสามช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำตาลปี๊บนะคะ ก็ใช้น้ำตาลทรายได้นะคะ แต่ว่าน้ำตาลปี๊บจะเพิ่มความหอมนะคะ หอมแล้วก็หวานอร่อยรสชาติกลมกล่อมกว่านะคะ สักสามช้อนโต๊ะนะคะ จะไม่หวานมากนะคะ สูตรนี้พอดีพอดีเลยค่ะ โอเค สามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็มาละลาย เลยค่ะนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ สุดท้ายนะคะ ก็คือแป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันนะคะ เอาแค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพิ่มความเหนียวนุ่มให้กับเนื้อของเรานะคะ ความนุ่มนะคะ นะคะ แป้งข้าวโพดนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ โอเค แค่นี้แหละค่ะ สูตรของเราง่ายๆนะคะ รับรองอร่อยนะคะ สูตรนี้ ทีนี้ก็เอาเนื้อเราไปคลุกนะคะ คลุกกับเครื่องปรุงของเรานะคะ แล้วก็หมัก ทิ้งไว้นะคะ หนึ่งชั่วโมงนะคะ ใส่ในตู้เย็นไว้นะคะ ค่ะ คลุกๆเลยค่ะนะคะ คลุกๆสัก ห้านาทีนะคะ แล้วก็เก็บ ใส่ตู้เย็นไว้สักห้า อ่า สักหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ทุก อ่า เครื่องของเราเข้าเนื้อได้ดีนะคะ แล้วก่อนที่จะไปย่างนะคะ เพื่อให้เนื้อของเราเซตตัวนะคะ ก็คือเอาเข้าช่องฟรีซสักสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเอามือ มือ มือเลยค่ะ มือคลุกๆเลยนะคะ เนี่ยใส่ถุงยางนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ทำ ทำกินเป็นประจำนะคะ แฟนก็ชอบนะคะ เด็กๆก็ชอบมากเลยค่ะ ค่ะ พอคลุกไปสักพักนะคะ น้ำต่างๆนะคะ น้ำปรุงของเราก็จะเข้าเนื้อนะคะ ก็จะเข้มข้นนะคะ ก็จะข้นไปเลยนะคะ ทีนี้เราก็เก็บเข้า ตู้เย็นนะคะ สักหนึ่งชั่วโมงนะคะ หมักไว้นะคะ หมักไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ค่ะ เนื้อของเราก็หมักเข้าในตู้เย็นหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเข้าช่องฟรีซ ประมาณห้านาทีนะคะ เพราะว่าจะลองทอดให้ดูนะคะ ตอนนี้กำลังตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ เราก็จะย่างนะคะ ค่ะ เอากระดาษในครัวของเรานี่แหละค่ะ ทาทาให้ น้ำมันติดกระทะนะคะ เวลาย่างจะได้ไม่ติดนะคะ พอกระทะของเราร้อนแล้วนะคะ เราก็ผ่อนให้เป็นไฟขนาดกลางๆนะคะ ไฟกลางนะคะ เนื้อจะได้ไม่ไหม้นะคะ เดี๋ยวเอาลงย่างเลยค่ะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ ในตู้เย็นเนื้อเราจะแน่นกว่านี้นะคะ อันนี้ก็จะอร่อยพอดีพอดีนะคะ ทำเป็นบาร์บีคิวได้นะคะ สูตรนี้ หมูย่างข้าวเหนียวนะคะ หมูปิ้งข้าวเหนียวบ้านเรานี่เอง ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ สไตล์อีสานอีสานนะคะ อร่อยนะคะ คนภาคไหนๆหรือว่าเชื้อชาติไหนทานแล้วอร่อยมากเลยค่ะ นะคะ เด็กๆก็ทานง่ายนะคะ เพราะว่าเครื่องเครื่อง ปรุงของเราไม่จัดจ้านมากนะคะ โอเค ค่ะ ถ้าใครจะทาด้วยกะทิก็ได้นะคะ ทาเพิ่มเนี่ยก็กลับไปกลับมานะคะ ต้องย่าง นะคะ เดี๋ยวจะไหม้ก่อนนะคะ เนื้อก็จะออกมาสวยน่าทานนะคะ ค่ะ สองชิ้นบางๆของเรานี้ก็สุกแล้วนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบสอง นาทีนะคะ เดี๋ยวออก ตัวนี้ชิ้นหนาหน่อยนะคะ อาจจะ ย่างอีกสักห้านาทีนะคะ กลับไปกลับมานะคะ เริ่ม เริ่มสุกแล้วนะคะ โอเค ทีนี้เราก็มาดูเลยค่ะ หน้าตานะคะ เขาจะน่าทานมากเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวลอง หั่นให้ดูนะคะ ถ้ามีข้าวเหนียวร้อนๆจะอร่อยเลยมากเลยค่ะนะ กินให้ดู แต่ว่าสุดยอดเลยค่ะ อืม เนื้อเหนียวนุ่มนะคะ ไม่ใช่เหนียวแบบนั้นนะคะ แบบว่า คือรสชาตินะคะ กลมกล่อม ออกหวานนิดหน่อยนะคะ เด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ แล้วก็ จะทำเป็นคอหมูย่างได้นะคะ ทำน้ำจิ้มแจ่วนะคะ จิ้มได้นะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ลองทำดูนะคะ แล้วก็มากดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันนะคะ ว่าอร่อยไหมนะคะ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ